Find your value and purpose,
ในการที่คุณจะได้รู้เกี่ยวกับจุดประสงค์และก็การทรงเรียกในชีวิตของ คุณ
you have to look to Jesus who went to the cross for you.
คุณจำเป็นจะต้องดูในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ยอมตรึงบนกางเขนเพื่อคุณด้วย
This is a great proof.
เพราะตรงนี้มันเป็นหลักฐานที่ยิ่งใหญ่มากๆ
Good morning, everyone, and welcome to Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, this week we are talking about the call of God on our lives.
ในสัปดาห์นี้เรากำลังแบ่งปันในเรื่องการทรงเรียกของพระเจ้าในชีวิตของเรา
One of the most important aspects of walking with God
สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้า
is to discover His purpose or His call for our lives.
ก็คือการที่เราได้รู้เกี่ยวกับจุดประสงค์ของพระเจ้าและการทรงเรียกของพระองค์ในชีวิตของเรา
Because as believers, we know this,
เพราะในฐานะของผู้เชื่อเราเองก็รู้ดี ว่า
that we are not the center of this life.
เราไม่ได้เป็นศูนย์กลางของชีวิตนี้
Our desires, our wants is not the center of our lives.
ความปรารถนาความต้องการของเราก็ไม่ได้เป็นศูนย์กลางในการดำเนินชีวิต
The Creator, God, desires things for our life, has planned things for our lives.
แต่พระเจ้าซึ่งเป็นผู้ที่ทรงสร้างเราพระองค์ได้ทรงมีความปรารถนาแล้วก็มีแผนการที่ดีไว้ให้กับชีวิตของเราแล้ว
And that is what is important to us.
ตอนนี้ก็คือสิ่งที่มีความสำคัญมากๆสำหรับชีวิตของเรา
So let's live our life asking the right question.
ก็อยากจะให้เราดำเนินชีวิตด้วยการมีคำถามที่ถูกต้องเอาไว้เสมอ
God, what do you want for my life?
พระเจ้าพระองค์ต้องการอะไรบ้างสำหรับชีวิตของลูก
Because we believe that if He created us,
เพราะเราเชื่อว่าถ้าพระองค์เป็นผู้ที่สร้างเรา
if He knows us through and through,
และถ้าพระองค์เป็นผู้ที่รู้จักเราดีทุกกระเบียดนิ้ว
only He can show us the purpose of our lives.
ก็เฉพาะพระองค์เท่านั้นที่จะสามารถบอกให้เรารู้ถึงจุดประสงค์ในชีวิตของเราได้
We were reading Jeremiah 1:5 yesterday, and I want to read this one more time before we go further.
เมื่อวานนี้เราก็ได้อ่านในเยเรมีย์บทที่1ข้อ5กันไปแล้วแต่ว่าผมเองก็อยากที่จะอ่านซ้ำอีกครั้งหนึ่งในวันนี้
It says, before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I sanctified you. I ordained you a prophet to the nations.
พระองค์บอกว่าก่อนที่เราได้ก่อร่างตัวเจ้าในครรภ์เราได้รู้จักเจ้าและก่อนที่เจ้าคลอดออกมาจากครรภ์เราได้แยกตั้งตัวเจ้าไว้แล้วเราได้แต่งตั้งเจ้าเป็นผู้พยากรณ์ให้แก่บรรดาประชาชาติ
So we see some very important things about ourselves here in this verse.
เราเองก็ได้เห็นบางอย่างที่มีความสำคัญมากๆเลยเกี่ยวกับชีวิตของเราผ่านทางข้อนี้
That God formed us.
ว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ก่อร่างตัวเรา
God designed us.
พระเจ้าเป็นผู้ที่ออกแบบเราไว้
And then it says God knew us before we were born.
และยังบอกอีกว่าพระเจ้าได้รู้จักเราก่อนที่เราจะคลอดออกมาจากครรภ์
See? Only God knows us perfectly.
เห็นไหมว่าพระเจ้าเท่านั้นจริงๆที่รู้จักเราดี
And then it says, before you were born, I separated you.
และพระองค์บอกว่าก่อนที่เจ้าคลอดออกมาจากครรภ์เราได้แยกตั้งตัวเจ้าไว้
Separated us to a purpose.
คือแยกเราไว้เพื่อจุดประสงค์ที่ดีของพระองค์
It's important for us to look at these scriptures and believe what the scripture is saying.
จึงเป็นเรื่องสำคัญมากที่ เมื่อเราได้อ่านจากในข้อพระคัมภีร์แบบนี้แล้วเนี่ยเราต้องเชื่อและก็เข้าใจในสิ่งที่พระเจ้าได้พูดกับเรา
If you are doubting the purpose of your life today, or you don't know the purpose of your life today,
ถ้าวันนี้คุณยังไม่รู้หรือว่าคุณยังสงสัยเกี่ยวกับจุดประสงค์ของชีวิตคุณอยู่
you have to begin with God.
คุณจะต้องเริ่มต้นกับพระเจ้า
You cannot begin with education.
คุณไม่สามารถจะไปเริ่มต้นกับการศึกษา ได้
You cannot begin with the opinions of others.
หรือว่าไปเริ่มต้นด้วยความคิดเห็นของใครทั้งนั้น
To know your purpose in life, you have to begin with God.
การที่คุณจะได้รู้ว่าจุดประสงค์ในชีวิตของคุณนั้นคืออะไร คุณจำเป็นจะต้องเริ่มต้นกับพระเจ้า
There are many, many proofs in the Word of God
มีหลักฐานมากมายที่อยู่ในถ้อยคำของ พระเจ้า
that shows that God has a purpose for your life.
ที่บอกให้เราได้เห็นว่าพระเจ้าเองมีจุดประสงค์ที่ดีสำหรับชีวิตของ คุณ
We looked at the first one already, which is that God created you intentionally.
เราก็ดูอันแรกไปแล้วว่าพระเจ้าเนี่ยมีความตั้งใจเลยที่อยากจะสร้างคุณขึ้นมา
One of the natures of God
ลักษณะอย่างหนึ่งของ พระเจ้า
is that He's not random. He's very purposeful in everything He does.
คือพระองค์ทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยด้วยความตั้งใจด้วยจุดประสงค์ที่ดีของพระองค์เสมอ
If you look at this natural, physical world around us,
ถ้าเรามองดูโลกในฝ่ายธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรา
everything has a purpose that came from the mind of God.
เราจะ เห็นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเนี่ยก็ถูกสร้างขึ้นด้วยจุดประสงค์ของพระเจ้า แล้วก็เกิดมาจากความคิดจิตใจของพระเจ้าเอง
So because God created you,
และเป็นเพราะพระเจ้าได้สร้างคุณเอา ไว้
and right there is a first proof that your life has a purpose.
ตรงนี้ก็เป็นหลักฐานแรกแล้วที่พิสูจน์ว่าชีวิตของคุณนั้นมีจุดประสงค์ที่ดี
The second proof is that God sent His Son to redeem you.
หลักฐานที่สองเลยก็คือพระเจ้าได้ส่งพระเยซูพระบุตรของพระองค์มาเพื่อจะไถ่คุณ
Now, I want you to stop and think about that.
ผมเองก็อยากจะให้คุณได้หยุดแล้วก็ลองคิดถึงความจริงนี้ดู
If we don't have value and meaning in the heart of God,
ถ้าในหัวใจของพระเจ้าเราเองเป็นคนที่ไม่ได้มีคุณค่าไม่ได้มีความหมายใด
if there's no purpose to our life,
ๆ และถ้าชีวิตของเราไม่มีจุดประสงค์ใดๆเลย
why was God willing to send His only Son, Jesus Christ, to this world and to death on the cross?
ทำไมพระเจ้าถึงเต็มใจที่จะยอมส่งพระเยซูพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เข้ามาในโลกใบนี้ แล้วยังยอมตายบนกางเขนเพื่อไถ่บาปเราด้วยซ้ำในการที่พระองค์จะได้ไถ่เรา
And to redeem us. This is a very important proof that our life has meaning, value, and purpose.
แล้วการกระทำตรงนี้ก็เป็นการบ่งบอกให้เห็นอยู่แล้วว่าพระองค์เห็นว่าชีวิตของเรานั้นมีค่ามีความหมายและมีจุดประสงค์ที่ดีในพระองค์
Many times we hear this again and again,
หลายๆครั้งเรามักจะได้ยินสิ่งนี้อยู่เสมอ
that the cross gives you purpose, the cross shows you purpose and hope.
ว่ากางเขนเนี่ยทำให้คุณได้เห็นจุดประสงค์ของคุณกางเขนทำให้คุณเนี่ยมีความหวังในสิ่งดีๆที่ว่าจะเกิดขึ้นกับคุณได้
And sometimes if we don't think deeply about this, we really don't understand.
แต่บางครั้งถ้าเราไม่ได้คิดใคร่ครวญ อย่างลึกซึ้งถึงความหมายตรงนี้จริงๆมันก็จะทำให้เราไม่ได้เข้าใจว่าอ๋อกางเขนเนี่ยมันจะมีจุดประสงค์ยังไงกับชีวิตของ เรา
But actually, that is a powerful truth.
แต่นั่นคือความจริงที่มีพลังมากๆเลย
The issue is this: why would God let his son suffer on the cross like this for us?
ลองคิดดูแล้วกันว่าทำไมพระเจ้าถึงยอมให้พระบุตรของพระองค์ซึ่งคือพระเยซูคริสต์เนี่ยต้องมายอมทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสบนกางเขนนั้นเพื่อเรา
Why would Jesus suffer so much to redeem mankind if man's life has no value and purpose?
เพราะถ้าชีวิตของมนุษย์ไม่มีค่าไม่มีจุดประสงค์ที่ดีแล้วพระเยซูก็ไม่จำเป็นจะต้องมาเจอกับสิ่งที่มันทนทุกข์ทรมานหนักหนาสาหัสขนาดนี้เลย
So to find your value and purpose,
ในการที่คุณจะได้รู้เกี่ยวกับจุดประสงค์และก็การทรงเรียกในชีวิตของ คุณ
you have to look to Jesus who went to the cross for you.
คุณจำเป็นจะต้องดูในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ยอมตรึงบนกางเขนเพื่อคุณด้วย
This is a great proof.
เพราะตรงนี้มันเป็นหลักฐานที่ยิ่งใหญ่มากๆ
Another proof is the presence of the Holy Spirit in your life.
แล้วอีกหลักฐานหนึ่งก็คือการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในชีวิตของคุณ
Notice that the moment you got born again in Christ,
ทันทีที่คุณเองได้รับการบังเกิดใหม่ในพระเยซูคริสต์
God filled you with His Spirit.
พระเจ้าเองก็จะเติมเต็มคุณด้วยพระวิญญาณของ พระองค์
And the Holy Spirit helps us know God,
และพระวิญญาณบริสุทธิ์นี่แหละที่จะช่วยให้เราได้รู้จักพระเจ้ามาก ขึ้น
helps us know His love for us,
ช่วยให้เราได้รู้จักความรักของพระองค์
helps us understand redemption,
ช่วยให้เราได้เข้าใจถึงการไถ่
and helps us know ourselves.
แล้วก็ช่วยให้เรารู้จักตัวเอง
See, the presence of the Holy Spirit in us is a great proof that we have a purpose in God.
เห็นไหมว่าการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในชีวิตของเราก็เป็นหลักฐานที่พิสูจน์ได้อย่างยิ่งใหญ่เลยว่าเราเป็นผู้ที่มีจุดประสงค์ใน พระเจ้า
The Holy Spirit lives in us to reveal the truth,
เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ภายในเราเพื่อที่จะเปิดเผยความจริงกับเรา
to guide us in this life,
เพื่อที่จะนำเราในการดำเนินชีวิตนี้
so that we'll not miss out on the purpose of our Creator God, Heavenly Father.
เพื่อที่เราเองจะไม่ได้พลาดจุดประสงค์ที่ดีของพระเจ้าซึ่งเป็นพระบิดาบนฟ้าสวรรค์และเป็นผู้ที่ทรงสร้างเรา
I believe this is a great proof.
ผมเชื่อว่าตรงนี้เป็นหลักฐานที่พิสูจน์ได้อย่างยิ่งใหญ่มาก
Another proof is the gift of the Bible to us.
แล้วก็อีกหลักฐานหนึ่งก็คือพระคัมภีร์ซึ่งเป็นของขวัญที่พระเจ้าให้กับเรา
The Bible was given to reveal to us God,
เพราะเหตุผลที่พระเจ้าให้พระคัมภีร์กับเราเพื่อเราจะได้รู้จักพระเจ้า
so that in knowing God, we can know our purpose, know our value in life.
แล้วในการที่เราได้รู้จักพระเจ้าก็จะทำให้เราได้รู้จักเกี่ยวกับความหมายจุดประสงค์และการทรงเรียกในชีวิตด้วย
The will of God, which is the Word of God, reveals His plan and purpose for us.
ถ้อยคำของพระเจ้าก็คือความปรารถนาของพระองค์และถ้อยคำนี้ก็ได้เปิดเผยให้เราได้เห็นแผนการของพระองค์ในชีวิตของเรา
All these are important truths for us to build This foundation that we have a purpose in life.
สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยที่เราสามารถจะนำมาเสริมสร้างพื้นฐานในการดำเนินชีวิตของเราได้
Did you know
คุณรู้หรือเปล่า
that finding your talent is not equal to finding your purpose?
การที่คุณรู้ว่าคุณมีความสามารถอะไรก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะรู้เกี่ยวกับจุดประสงค์ของชีวิต
There are many people who have found their talent, but they have not found their purpose.
มีหลายๆคนที่เขารู้ว่าเขามีความสามารถพิเศษในด้านไหนบ้างแต่เขาก็ยังไม่รู้ว่าชีวิตของเขานั้นเนี่ยมีจุดประสงค์อะไร
Now, of course, we cannot deny that our purpose is connected to our talent or gift.
แต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าความสามารถพิเศษของเรานั้นมันก็เชื่อมโยงกันเกี่ยวข้องกันกับจุดประสงค์ของชีวิต ด้วย
But even if people know their talent and gift,
แต่ถึงแม้ว่าผู้คนเขาจะรู้ว่าเขามีพรสวรรค์หรือความสามารถพิเศษในด้านไหน
if they don't know God, they don't know purpose.
แต่ถ้าเขาไม่รู้จักพระเจ้าเขาก็ไม่มีโอกาสที่จะรู้จักเกี่ยวกับจุดประสงค์ของชีวิตเลย
Now, they can use their talent to find some kind of success in their life,
เขาก็อาจจะใช้พรสวรรค์ของเขาเพื่อที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในชีวิต
but that will never help them to find their purpose.
แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะพบกับจุดประสงค์ของชีวิตเสมอไป
Because finding our purpose in life has to do with God.
เพราะว่าการที่เราจะได้พบกับจุดประสงค์ของชีวิตนั้นเราจะต้องรู้จักพระเจ้า
We have to start a relationship with God first.
เราจำเป็นจะต้องเริ่มความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าก่อน
So purpose is a spiritual issue.
จุดประสงค์จริงๆแล้วมันก็เกี่ยวข้องกันกับชีวิตทางฝ่าย วิญญาณ
Now, of course, there's nothing wrong with knowing our talent, with knowing our gift. It's important.
มันไม่ได้ผิดเลยจริงๆมันเป็นเรื่องสำคัญด้วยซ้ำที่เราต้องรู้ว่าเรามีความสามารถพิเศษอะไรเรามีพรสวรรค์อะไรใน ชีวิต
But it is our relationship with God that helps us to define the purpose of our gift, the purpose of our talent.
แต่ความสัมพันธ์ที่เรามีกับพระเจ้านี่แหละที่จะช่วยให้เราได้รู้ว่าเรามีจุดประสงค์อะไรในชีวิตและเราสามารถที่จะใช้พรสวรรค์ของเราความสามารถของเราให้ตรงกับจุดประสงค์นั้นยังไง
Because the truth is this, brothers and sisters.
ความเป็นจริงเป็นแบบนี้นะคะพี่น้องทุกๆคน
Our gift, our talent is bigger than success.
ความสามารถพิเศษของเราของพรสวรรค์ของเราเนี่ยจริงๆแล้วมันมีความหมายมากกว่าแค่ความสำเร็จที่เกิดขึ้น
It's bigger than just being famous.
มันมีความหมายมากกว่าการที่เราจะเป็นคนมีชื่อเสียง
It's bigger than money.
มันมีความหมายมากกว่าแค่เรื่องของเงิน
There is a greater purpose to our talent, to our gift, which has been given to us by God.
เพราะว่าความสามารถพิเศษของเราพรสวรรค์ของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่พระเจ้าให้ดังนั้นในสิ่งนี้เนี่ยมันก็จะมีจุดประสงค์ของพระเจ้าอยู่ในนั้น ด้วย
Now think about this,
ลองคิดดูนะครับ
right? This is the reason why so many talented people use their talent and become successful.
นี่คือเหตุผลว่าทำไมผู้คนที่เขามีพรสวรรค์เขาก็ใช้พรสวรรค์ของเขาและเขาก็ประสบความสำเร็จในชีวิต
And they find, prosperity through that.
เขาก็เห็นความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นในชีวิตผ่านทางพรสวรรค์ที่เขาใช้
They become famous through that.
เขาก็เป็นคนมีชื่อเสียงเพราะพรสวรรค์ของเขา
But they still feel empty.
แต่ ลึกๆในใจของเขาเขาก็ยังรู้สึกมีแต่ความว่างเปล่า
Why? Because they found their talent, but they have not found their purpose.
เพราะว่าเขาได้พบกับความสามารถพิเศษของเขาหรือพรสวรรค์ของเขาแต่เขาไม่รู้ว่าชีวิตของเขานั้นมีจุดประสงค์อะไร
And like I said, we have to know God to find our purpose.
เราจำเป็นจะต้องรู้จักพระเจ้าเพื่อเราจะได้รู้เกี่ยวกับจุดประสงค์ของชีวิตเราด้วย
This is such an important part of being a human. This is such an important part of life itself.
เพราะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่มีความสำคัญมากๆเลยสำหรับการเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็การดำเนินชีวิตของเรา
And also it connects to our salvation in Jesus Christ.
แล้วมันก็เกี่ยวข้องกันกับความรอดที่เรามีในพระเยซูคริสต์ด้วย
Because we're not saved just so that we can go to heaven.
คือเราไม่ได้รับความรอดเพื่อเราจะได้ไปสวรรค์เท่านั้น
We are saved so that we can walk into the purpose that God has for our lives.
แต่เราได้รับความรอดเพื่อตอนนี้เนี่ยชีวิตของเราจะสามารถดำเนินในจุดประสงค์ของพระเจ้าได้
One minister said it like this.
มีผู้รับใช้ท่านหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า
Salvation is not only about entering into heaven.
ความรอดไม่ใช่เป็นเรื่องที่ช่วยให้เราได้มีโอกาสไปสวรรค์ เท่านั้น
It is also about entering divine calling or divine purpose.
แต่มันเป็นการที่ทำให้เราได้มีชีวิตอยู่ในการทรงเรียกและจุดประสงค์ของพระเจ้า ด้วย
So see, many believers, they become born again, they become saved.
ผู้เชื่อมากมายที่เขาได้รับความรอดได้รับการบังเกิดใหม่
But they never grow to a point of finding God's purpose or call for their lives.
แต่เขาเองก็ไม่ได้เดินกับพระเจ้าไปถึงจุดหนึ่งที่เขารู้ว่าจุดประสงค์ในชีวิตของเขาหรือการทรงเรียกในชีวิตของเขานั้นเป็นอะไร
So if we don't live out our calling and purpose,
ถ้าเราไม่ได้ดำเนินชีวิตตามจุดประสงค์และการทรงเรียกของ พระเจ้า
it is an incomplete picture of redemption or salvation.
มันก็ยังดูเหมือนเป็นภาพที่ไม่สมบูรณ์เกี่ยวกับเรื่องของการไถ่หรือว่าความรอดที่เราได้รับมา
Let me finish with Ephesians 2:10 very quickly.
ผมเองก็อยากจะจบด้วยข้อพระคัมภีร์เอเฟซัสบทที่2ข้อ10
For we are his workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand that we should walk in them.
เพราะว่าพวกเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ถูกสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์ให้เข้าสู่บรรดาการงานที่ดีซึ่งพระเจ้าได้ทรงกำหนดไว้ล่วงหน้าเพื่อที่พวกเราจะดำเนินในการเหล่านั้น
So the first part talks about our salvation.
ในส่วนแรกตรงนี้ก็พูดถึงเรื่องของความ รอด
But notice that our salvation is the entrance into the good works God has prepared for us.
และอยากจะให้เราดูตรงนี้บอกกับเราว่าความรอดนั้นเป็นเหมือนกับก้าวแรกหรือเป็นประตูที่จะนำเราไปสู่การทำความดีต่างๆที่พระเจ้าได้ทรงกำหนดไว้ให้กับเราล่วงหน้าแล้ว
That's talking about purpose.
ตรงนี้พูดถึงจุดประสงค์ของชีวิต
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we receive your word with an open heart.
พระบิดาวันนี้เราเปิดใจที่จะรับถ้อยคำของพระองค์
And we allow your word to be the greatest truth in our lives.
และเราอนุญาตให้ถ้อยคำของพระองค์เป็นความจริงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเรา
Thank you today for revealing your purpose.
และขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้ที่พระองค์ได้เปิดเผยจุดประสงค์ของพระองค์กับเรา
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, God bless you. See you again.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับและพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่